ซื้อไม้อันนี้นะ อายคิดว่าคงจะไม่นาน หลุดเพราะมันน้อยนะคะ อันเก่าก็พอซื้อปุ๊บใช้ได้ใหม่ คงทนขนาดไม้ตัวนั้น <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สิพาทุกคนมาเนื้อย่างเกาหลีพุ้นละ โอ้ สิย่างหมูสามชั้นกินมื้อนี้ ฟิลอยากกินหมูสามชั้น ห่อผักสลัดเยอะๆ นะ หม้ออบลมร้อนก็มีนี่ ไม่เป็นไร เอาอะไรก็ได้ ใส่ขมิ้น ใส่พริกปาปริก้า ใส่เกลือแค่นั้นนะคะ เราจะย่างกระเทียมด้วยดีกว่าเนาะ มาเอาอันนี้เอาไปกินใส่กับหมูของเรา ตัดเลยจ้า จะได้ป่ง ผักอีเสริม บ้านพี่น้องเอิ้นผักอิหยังนี่ หอมขนาดเด้อผักนี่นะ กินกับเมี่ยงนี่แซ่บแซ่บ ตัดเลยจ้ะ น้องจะได้ป่งๆ พอได้ตัดมันก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกก็ได้กินหอมหอม ไปจ้ะ กินหมูย่างของเรา มาด้วยจ้า มากินเมี่ยงหมูสามชั้นกับอาย เบิ่งผักพี่น้อง อันนี้พี่ชนให้ อันนี้มาจากสวน แซ่บนำอายโลดจ้ะ นี่ มา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมากินเมี่ยงหมูสามชั้น เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักหายไป 1 ขีด ก็เลยต้องจัด <laughs> เว้าไปคิดยากไหมพี่น้อง อยากกินแบบว่าสไตล์หมูกระทะบ้านเรา แต่ว่ามันบ่มีอันนี้ ก็เลยต้องกินแบบนี้นะคะ ไม่มีกระทะจ้ะ ถึงมีกระทะก็อยู่นี่เขาไม่ให้ใช้ถ่าน ไม่ได้กินอยู่ดี เบิ่งผักอายออนซอนมา โครกซีโร่ ฮักมีแฮงโลด แนวบ่ดีนี่ฮักกินแล้วก็มีแฮงโลดพี่น้องเอ้ย มีขนมจีนด้วยนะ แจ่วมีทั้งแจ่วซีฟู้ดแล้วก็แจ่วจิ้มสุกี้ ตำเผ็ด ตำมะเผ็ดใส่ ไผบ่แซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บแท้ อันนี้แซ่บแซ่บเลยเนี่ย ผักอีเสริมเนี่ย ผักแพวเนาะ ภาษาไทยผักแพวใช่ไหมคะ นี่ออนซอนแต่ผัก ผักพี่ชนเพิ่นให้มาได้เนี่ย สิกินใหญ่ปานนี้เลยบ่ เอ้า ลองดู น้ำจิ้มก็หมดพอดี กินแล้วก็จะออกข้างนอกนะคะ แซ่บเลยทุกคน แซ่บเลยแหละ มิ้นท์ ใส่มิ้นท์ลงไป หมู โอ้ยเนาะ เสียง ไปหาหมูสามชั้นมาย่างกินนำอายเด้อ ใครอยู่บ้าน แซ่บขนาด แรดิชจากสวนเราเองนะคะ ได้การเลยเนาะ หมูสามชั้นนี่จะแม่นมันแซ่บ เบิ่งนี่พี่น้อง ใบบักใหญ่เลย สลัดพี่ซนเด้อนี่ สลัดอายยังบ่ได้เก็บกินพุ้นละ เดือนหน้าจั่งเก็บกิน มันกำลังใหญ่ ใส่ลงไปแล้วเราก็ห่อ ไผมักกินคืออ้ายน่ะ มื้อนั้น มื้อนั้นไปกินอยู่เฮือนพี่ซน บ่สะใจ มาทำกินที่บ้านต่อ นี่ ลงเหลือหน่อยไปเลย ผักอีเสริมนี่คือนางเลิศมากเลยนะ ผักอีเสริมคือผักแพว หอม กินกับปอเปี๊ยะก็แซ่บ แรดิสสวนเรา เปรี้ยวๆ ชีลาว ใส่ลงไป ใส่ผักชีลาวก็อร่อยอีกแบบ หมากแรดิชแซ่บ สำหรับอายดอกว่า แรดิชรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่การเก็บ แล้วแต่การปลูก บางอันก็หืน บางอันก็หวาน บางอันก็เฝื่อน บางอันก็ธรรมดา เม่น เม่น ว่าจะพอ มันพอไม่ได้อะทุกคน มันแซ่บแฮงนี่นะ แซ่บอีหลีเด้ ใส่ละ ผักแพว กระเทียม สาเหตุที่ลดน้ำหนักบ่ได้ อย่างอื่นนะเฮ็ดสำเร็จหมดอายนะ ยกเว้นเรื่องลดน้ำหนัก สิไปเอาดินนะคะ กินอิ่มไปเอาดินมาปลูกต้นไม้ คำสุดท้ายละ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย